สวัสดีครับพี่น้อง พอกันคือเก่า กับเลข เลขวงในพี่น้อง นี่สิพี่น้อง ถ้าเบิ่ง งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้หนึ่ง ฟันหนึ่งเม็ดเดียว มาแน่นอน เป็นจับคู่ให้หนึ่งหกหนึ่งเก้า งวดที่ผ่านมาพี่น้อง วันนี้มา มาแล้วมาตัวเดียวคือเก่า สำหรับผู้มัก เลขวิ่ง ผู้มีตัวเด่นตัวดี เอาไปใส่เอาเด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์ทุกอาจารย์ก็ใช่ว่า มีหลายอาจารย์โทรมา แล้วจะมีลงเลขให้เนี่ย อยากลงให้อยู่ แต่ว่ากระเบื้องสภาพผมเนี่ย ผมเขียนบ่ได้ ผมเขียนอย่างบ่ได้ผมลุกบ่ได้ ลุกก็ลุกยากยัง ก็ย่างบ่ได้ ให้นอนเว้าเอา นอนเว้าก็นอนเว้าโปกเป็นตัวเลขเอา ให้เข้าใจในเลยอาจารย์เด้อ โอ้ย บางอาจารย์โทรมาแล้วมาอีก เลขผมเข้าสามงวดสี่งวด โทรมาหาผมเนี่ย เอาเลขลงให้ผมเนี่ยว่า ปัญญามาลงเลขช่องผมบ่ถือเดียว ปัญญานั้นถือคือสูงงวดสูงงวดนี่แหละ ปัญหามัน นะครับ แล้ว มื้อนี้ อยู่ผู้เดียวคือเก่า ถือโอกาสลงเลข วงใน เม็ดเดียว สำหรับผู้มักวิ่งมักหลุด เลขเพิ่นบ่เคยพลาดจักเที่ย งวดที่ผ่านมาก็ ให้หนึ่ง งวดนี้ก็เม็ดเดียวคือเก่า สำหรับวงในเม็ดเดียว เด้อพี่น้องเด้อ เมื่อย เมื่อยก็สู้พี่น้อง สู้เพื่อหยัง เป็นห่วงช่องเจ้าของ แล้วก็เป็นห่วง อ่ะ หนึ่งต้องจ้างคนมาเบิ่งให้ ดูแลให้ เดี๋ยวนี้ก็อยู่ผู้เดียวเพิ่นก็มาแต่ตอน ห้าโมงแลง เพิ่นมาส่องเบิ่งแล้วเพิ่นก็บ่ได้เก็บขยะให้ เพิ่นมาส่องเบิ่งแล้วกินยังบ่ เออ เพิ่นทอดไข่ไว้แต่มื้อเช้านี่ ครับยังบุ ก็ว่ายังอยู่ ก็หมกปลาตั้งแต่อาทิตย์ก่อนเอามาให้แล้วก็บ่กิน แล้วว่าเอากลับคืนไปหมกปลา เอากินแล้วมันหลายมื้อแล้ว อันนี้กินอาหารเสริมเติม ดึกๆมาก็ เสียบน้ำอุ่นกินอาหารเติมเติมก็ ขันกุกขันกวยเก่าแล้วพี่น้อง อืม เอา จ้างคนที่เรากิน จ้างคนเราเขามาส่ง พี่น้องปัญหามัน โอ้ยากอยู่ ยากน้ำ มักง้อนี่แหละ เมื่อนี้ก็บ่ได้ให้เพิ่นครบร้อย ให้เพิ่นห้าสิบบาทนึง แต่ว่าเขาซื้อให้กินให้เพิ่นร้อยนึง ที่เพิ่นให้เรากินให้ ทอดไข่ ก็ ก็มีอย่างผู้ฮึดยาก อันนี้หมอแรกมา หมอแรกก็ซื้อขามมาให้มาฝาก มาตอน ยังนี้ปัญหาของแอด ก่อนจะไปฟังตัวเลข วงใน เม็ดเดียวนั่น เว่าเรื่อง ชีวิตเว่าเรื่องปัญหาเว่าเรื่องเจ็บเรื่องไข้ สู่พี่น้องฟังก่อน นอนอยู่สิล่ะพี่น้อง บ่มีผู้ใดก็จะพี่น้องเห็นอยู่นี่ล่ะ ขณะนี้เวลาทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งแล้ว ยามเมื่อคืนก็จะเงียบ ไฟก็ไม่พอเปิดให้ยังนอกก็ปิดไม่เปิด ปิดปิด ไม่ผู้เปิดให้เวลาเปิดก็ไม่ผู้มา ปิดให้ตอนเช้า มีผู้ปิดให้ มันก็เลย พอเปิด แล้วอยู่กับความมืดแน่ ตอนนี้ อัปเดตร่างกาย บวม หน้าก็ยังบวมอยู่ หน้าตาบวม ขาบวมหำบวม นี่ไก่หำตัวลูกบอกสมโอ เดี๋ยวนี้น้อยลงมาน้อยหนึ่ง น้อยลงมาน้อยหนึ่ง ใหญ่ก็กำปั้นน้อยหนึ่ง เดี๋ยวนี้ ก็ กินยาครับน้ำ ในร่างกายแล้วก็ กินยาแก้อักเสบ แล้วก็กินยาหมอ อันไข้หำ ใหญ่อย่างนี้พุ่นละ หลายอันหลายอย่างมื้อนี้ก็สั่งยา สั่งยาน้ำเพิ่นมาเพิ่นมาส่งก็ สามร้อยสี่ร้อย แน่น ลักษณะมันแน่น ที่ขี้สะกอนมันแสบออกห้อนคอง ห้อนไปน้ำตุนน้ำตัว ตอนนี้แน่นเรื่อยๆขึ้น หันใจพอลง ท้องไข่ ท้องไข่คือลูกโป่ง คือลูกบอล แขนขา ไข่คือลูกบอล มันนี่ก็ มันตึงพี่น้อง มันตึงไปเบิดน้ำขาน้ำแขนน้ำ น้ำ ปวด ไม่ได้บอกเพิ่นซื้อยา แก้ปวดยาคลายเส้น มาอีกวันนี้ เพิ่นก็ไปจ้างจ้างเพิ่นไปตลาดผู้เวียง ห้องกับยา มีโรคซินนำอีก ทั้งยาหมออีก นี่ว่าความ อาการเป็นอยู่ทุกมื้อนี้ นี่ก็ นี่ก็ไม่อย่างที่พี่น้อง เงินของพี่น้องซื้อ ทั้งคนกับเตียง คนป่วยที่ ผี เสียแดงมาบอก นั่งท้ายเตียง นี่เป็นบ้านน้องชายเป็นบ้านแอด อันนี้ก็ อาหารการกินที่เพิ่นเอามาให้ยังไม่ทันเก็บอยู่ เพิ่นมาเพิ่นก็มาซองซื้อ เพิ่นบ่เก็บให้ นี่ก็ยา ฟังนี่ เต็มอยู่ ยาเพียมเพิด ให้พี่น้องกินน้ำกัน นี่ล่ะ เพราะมันก็มืด มีไฟ นี่ก็กระเป๋ากระเป๋ายา จากโรงพยาบาล นี่ถุงกันของหลายๆใหญ่ ที่เป็นโรงพยาบาลศูนย์สนใจ นี่ล่ะพี่น้อง การเป็นอยู่ ขากระบวมเลยพี่น้อง มันบวม ไข้อูอยู่ ขาตุ้ยเนี่ยมันบวมครับ เลขวงใน ของผู้ใหญ่ใจดี คนก่อนให้หนึ่ง ออกหนึ่งห้า วันนี้ วันนี้ ฝันแปดเม็ดเดียว แปดเม็ดเดียวเลยพี่น้องเนอะ แปดเม็ดเดียว เพิ่นจับคู่มาให้สามตัว แปดสี่ แปดเจ็ด แปดเก้า แถมแปดศูนย์นำ ให้พี่น้อง ที่สนี้พี่น้องเรียกเอา พี่น้องมักจะได้พี่น้องจับเอา งวดเพิ่นหนึ่งเพิ่นจับให้บุตรตัวก็ถือ หนึ่งห้า งวดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า จับให้หลายๆตัวสี่ตัวให้มันถือไปรถ ไม่ต้องจับเอาสองตัวตัวเดียว เห็นว่า ก็เลยบอกพี่บอกน้องบอกทุกคนตามที่เพิ่นบอกมาเด้อ งวดนี้ พรุ่งนี้ ของแท้ งวดที่ผ่านมา ให้หนึ่งเม็ดเดียว ฟันหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ งวดนี้ฟันแปด ฟันแปด ฟันแปด แปดศูนย์ อ่าแปดศูนย์แปดสี่ แปดเจ็ดแปดเก้าเท่านี้พี่น้อง พี่น้องมักพี่น้องซื้อ เพิ่นฟันให้แปด เพิ่นฟันตัวเน้นหรือแปดสี่กับแปดเจ็ด แปดสี่แปดเจ็ดตัวเพิ่นเน้นสองตัว แล้วแปดศูนย์กับแปดเก้าตัวรอง บอกพี่บอกน้องนี่คือวงใน วันที่ผ่านมาเพิ่น ให้หนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งเก้า ถ้าเพิ่นจับสี่ตัว หนึ่งห้าก็ถึก เพิ่นบอกเลย เออ เอา เอาสู่พี่น้องฟัง ให้พี่น้องเข้าใจนำกัน แอดก็ เป็นห่วงพี่น้องทุกคน โทรมาถามวงใน วิ่งเม็ดเดียวตัวใด คือบอกแล้ว แล้วพี่น้องเหลือแปด พันแปดตัวเดียว เน้นแปดสี่แปดเจ็ด รองคือแปดศูนย์กับแปดเก้า เพราะนั้นล่ะพี่น้อง พนายอย่างนั้น ว่าตามอยู่คนเท่านั้นนะพี่น้องเด้อ แอดเขียนให้บ่ได้ดอก แอดก็วางลงใต้คลิป ให้พี่น้องเบิ่งเอาสำหรับตัวเลข เอาสำหรับคลิปนี้ ถ้าพี่น้องเมตตาพี่น้องเดือดตน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงเชียร์ตั้งใจให้เบิ่งคลิปเบิ่งให้มันช่วยผลน้ำแน่ ฝากไว้น้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อ ในส่วนช่องกำพาคำพ้อยเด็กโจร ช่องคนพิการน้ำแน่ ทั้งพิการทั้งป่วย ทั้งอยู่ผู้เดียว ทั้งลำบากพี่น้อง ทั้งพี่น้องเห็นนี่ล่ะ เอาไว้เพียงแค่นี้พี่น้อง ยาวแล้วเดี๋ยวเพิ่นจะว่าให้ เพิ่นฟันแปดเม็ดเดียว สำหรับวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดเดือนหนึ่ง หกแปดนี่ วงในฟันแปดเม็ดเดียว จับคู่ตัวเน้น แปดสี่แปดเจ็ด ตัวรองแปดศูนย์และแปดเก้าเลยพี่น้อง มีสำนี ขอพี่น้องโศกพี่น้องมานสุขุทุกคน ให้ร่ำให้รวย ให้อยู่ดีมีแห้งขอบพระคุณพระพุทธใจดีทั้งกทม ขอบคุณพระพุทธใจดีทั่วฝ่าเมืองไทยขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่าน นะครับที่เข้ามาสนับสนุน ที่เข้ามาให้ความหักความเพียงเข้ามาเบิ่งมาชม ให้แอด ทวีคนเดิม ผมอยู่ได้ทุกมื้อนี้ย้อนพี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็เราแรงใจเฮ็ดชีพ อยู่ได้ทุกมื้อนี้ก็ย้อนพี่น้อง เอฟ ซี บ่มีผู้ใด ฝากพี่ฝากน้อง ให้ทิมเดียวปากัน เอาอยู่ดีมีแรงสุขทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ไว้สุขไว้มาน วงใน ฟันเม็ดเดียวคือแปด มากก็ค่อยซื้อ บ่มากก็บ่ต้องซื้อ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทาง เท่านั้นบ่มีผู้ใดฮู้ แอดก็เป็นห่วงพี่น้อง จังเว้าสู่ฟัง ขอพี่น้องอยู่ดีมีแรงนอนหลับฝันดี สู้กูทุกคนนะพี่น้อง หากันเพียงกัน แล้วกันกดไลค์กดแชร์ให้นำเนี่ยเด้อ อย่าจิ้มอย่าปากันว่าไง ทวีคนเดิมนำแน่ ว่าได้ค่าจ้างเพิ่น ว่าได้ค่าอยู่ค่ายาพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆพี่น้อง สวัสดีครับ